วันนี้ครับนักกีฬาอีสปอร์ตที่เราเชิญมาครับฉายาเขาคือยิงเป็นโดนยิงเป็นโดน
โอ้โห
พี่ดูป้ายนู่นเห็นไหม
ทำไม
หลบอยู่ในตึกนอนหมอบอยู่
อ๋อ
กำลังแบบเฮ้ยวงมันจะมาเองวะวงมันจะมาปังปังปัง
ครับผม อือหือเก่งหรือกาก
ไปไป
กาก
เก็บเสียงหรือเสียงดัง
เสียงดังเสียงดังครับพี่
อือหือ
เนี่ยเหรอ
การติดว่ายากแล้วเลี้ยงบอลว่ายากแล้วเอาออกแม่งยากกว่าไอ้เหี้ยกูจะขยับตรงไหนวะเนี่ย
เป็นไงฮะ
ครับ เฮ้ยใช้หัวเลี้ยงน่าจะง่ายกว่าโอ้เทคนิคตอนนี้ผมนะหัวเลี้ยงเท่านั้นนะครับไม่ว่าคาบง่ายสุด
หัวเลี้ยง
อารมณ์เป่าอารมณ์เป่าหูเออ
เออคาบบอลเออ
พี่ยามมานี่เร็ว
โอ้
โอ้โหนี่จะถ่ายรายการมั้ยเนี่ย
โอเคโอเคโอเคมาแล้วมาแล้วนะ
พี่อยู่ฝั่งนี้เลย อ่า
ทำไมพี่ต้องอยู่ฝั่งนี้ตลอดเลยเนี่ย
อ่ะพี่รอฝั่งไหนอะ
พี่ได้หมดอะได้ทุกฝั่งนะ
เออ งั้นพี่ยืนฝั่งนี้แหละดีแล้วเพราะว่าผมรอฝั่งนี้
ทำไม
ผมรอฝั่งนี้ คือถ้ายืนฝั่งนี้ปุ๊บมันจะแบบไม่ค่อยมั่นใจ
เขาก็ อ๋อไม่ค่อยมั่นใจ
พอยืนฝั่งนี้ปั๊บมันจะแบบโอ้โห
เหมือนคู่เกย์
เหมือนคู่เกย์
เอ้ยไม่ใช่ มั่นใจ
อ๋อมั่นใจนะ
ไปรายการเราดีกว่าครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่รายการเกียร์เกมเมอร์
เยี่ยนเกมเมอร์
วันนี้เรามาที่สนามฟุตบอลแห่งนี้ครับ
โอ้โหนะ
เราไม่ได้พามาเตะฟุตบอลหรือเอานักกีฬาฟุตบอลมาเตะนะเพราะรายการเราเราจะคุยกับคอเกมใครที่แบบเป็นคนที่ชอบเล่นเกมก็ต้องมาดูรายการนี้ครับเราจะมีเบื้องลึกเทคนิคแล้วความเป็นมาของนักกีฬาอีสปอร์ตแต่ละท่านนะฮะวันนี้ครับนักกีฬาอีสปอร์ตที่เราเชิญมาครับฉายาเขาคือยิงเป็นโดนยิงเป็นโดน
อ่ะ อืม ครับผม โอ้โห
พี่ดูป้ายนู่นเห็นไหม
ทำไม
หลบอยู่ในตึกนอนหมอบอยู่
อ๋อ
กำลังแบบเฮ้ยวงมันจะมาเองวะวงมันจะมาปังปังปัง
ครับผม อือหือ
เรียกว่าแม่นจริงคนนี้อีกสักครู่หนึ่งครับและนอกจากนี้ฮะเนื่องจากเขาเล่นอยู่ในทีมของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันนะ
จับ
เอ็ม เอสซี
อืม
Theerathon เนี่ยเราก็จะพาเขามาเตะฟุตบอลด้วยดูซิว่าลูกทีมเนี่ยจะเกะเตะเก่งเหมือนหัวหน้าทีมหรือเปล่า
เออ โอ้โหอย่างนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะเอออาจจะมีการฝึกซ้อมกันมาก็ได้กับสำหรับโค้ช
อ่ะ ใช่นะบางทีโค้ชบอกเฮ้ยเราจะซ้อม พับจี กันเราต้องมาซ้อมฟุตบอลก่อนเพราะโค้ชยังไม่ได้ซ้อมฟุตบอลเลยเดี๋ยวร่างกายไม่ฟงไม่ฟิต
อืม เออ โอ้ถูก
วันนี้ครับเหมือนเดิม
ครับผม
คนที่ชนะรอดตัว
โอ้โห
คนที่แพ้ ไม่ต้องไม่พูดเยอะมองด้วยสายตา
เออ
ตอนนี้ไปเจอเขาดีกว่าครับกับคุณแจ็คกุลบ
ครับผมจันปู
อย่าห้าวพี่น้องชาย
ขอเสียงปรบมือให้กับแจนกุลอบด้วยครับโอ้โหเฮ้ยคุณพูดไทยได้ด้วยเหรอ
โอ้โห
พูดไทยไม่ค่อยได้
เออ
อ๋อ
พูดได้นิดหน่อย
นี่นี่หน่อย
เออ
วันนี้ฮะเราจะต้องมาทำกิจกรรมร่วมกันรวมไปถึงการพูดคุยเจาะลึกเบื้องลึกเบื้องหลังความเป็นมาก่อนที่เป็นนักกีฬาอีสปอร์ต
ครับ อืม ครับผม
มันจะเป็นยังไงบ้างแต่ก่อนที่เราจะไปทำกันถึงขั้นนั้นครับเรามีกิจกรรมหนึ่งฮะเรียกว่าการละลายพฤติกรรมครับไปชมกัน
อ่า ครับผม มาถึงคำถามครับคำถามแบบไวเลยนะฮะถามปุ๊บตอบปั๊บนะอ่าไก่จังกับไออ่อนคำไหนเจ็บกว่ากัน
ฟับฟับฟับ อ่า
ไก่จังครับ
โอ้ทำไมอ่ะ
แม่งยิ่งกว่าหมูอีก
เก่งหรือกาก
ไปไป
กาก
เฮ้ยทำไมเราชอบกำกากกดเจ็บอ่ะ
โอ้ผมปากดีอะพี่ผมปากดีอะพี่
อย่าห้าวพี่น้องชาย
เคาน์เตอร์สไตล์หรือเดอะเดอะซิม
โหอย่างผมแม่งเดอะซิมว่ะพี่
เฮ้ยผมมันดูคิดถูกจังเลย
เวลาดีใจตะโกนว่า
ไอ้
เวลาโมโหตะโกนว่ายังไง
ก่อนนี้
เออโอ้ยเฮ้ยอย่างนี้
ชอบวิ่งหรือเดิน
ชอบวิ่งว่ะพี่แม่ผมเป็นคนรักสุขภาพว่ะ
โอ้โหนะ
เอาวันนี้ได้วิ่งแน่นอนนะผม
เก็บเสียงหรือเสียงดัง
เสียงดังเสียงดังครับพี่
โอ้โห
อย่างนี้เหรอ
สวยอวบหรือตัวเล็กน่ารัก
ตัวเล็กน่ารักอยู่แล้ว
เอาสเปคเขาจะไปมองสวยอวบได้ไงหมดแล้วเหรอ
โอ้ย แหมหมดแล้วนะ
โอ้โหเนี่ยเอา
ถือว่าสติสัมปชัญญะ อยู่ในเกณฑ์ที่ดี
ใช่เพราะเมื่อกี้การเซ็นเซอร์เนี่ยเขามีการเก็บเสียงนะ
อืมก่อนนี้
เออ เอาเป็นว่าตอนนี้ครับเรารู้แล้วว่าพฤติกรรมเขาหรือว่าไลฟ์สไตล์เขาเป็นแบบนี้ชอบแบบไหนชอบแบบไหนนะฮะแต่ว่าอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะพาเขาไปทำกิจกรรมด้วยกันและดูว่าเขาเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าที่อยู่ในทีมของโกอุ้มธีราทรบุญมาทันวันนี้เราจะพาคุณไปเตะฟุตบอลครับอย่าทำให้หัวหน้าทีมขายหน้านะ
อืม ครับ จ้ะ เออ ถนัดไหมถนัดเตะฟุตบอลไหม
มาต่อยมวยมากมาต่อยมวยมาก
โอ้ย
มาถึงกติกาของเรากันบ้างดีกว่านะครับในการเล่นกิจกรรมเล่นฟุตบอลในวันนี้เป็นไงฮะกติกาครับพี่ยาม
โอ้โหบอกเลยว่าต้องเลี้ยงนะครับบอลนะฮะผ่านกลวยไปกลับนะอาจจะดูเหมือนง่าย
วุบปั๊บ เฮ้ยง่ายไป
แต่ความยากของเราคือ
ยังไง
ต้องเอาเทปเนี่ยเทปกาวเนี่ยมาพันตัว
เฮ้ย
เออพันขา
แล้วจะเลี้ยงไงอย่างเงี้ย
พันแขนเออให้ไปทีละนี้เหมือนคนญี่ปุ่น
จะบ้าเหรอนี่วินยามกับนี่เจกุลอฟไม่ใช่เบ็คแคมนะ
เออมีกติกาพิเศษ
ยังไงฮะ
คือยิงแล้วชนเสาเนี่ยชนะไปเลย
อ๋อแต่ละเกมเนี่ยใครเป็นผู้ชนะจะได้หนึ่งคะแนน
อ่า
โอเคครับเป็นแบบนี้เราไปดูนะครับว่าเราจะใครจะได้แชมป์ไป
เย้
เราจะหาผู้เล่นว่าใครจะเล่นก่อนน้อยออก
โอ้ ยออก อ้า
อ้าวแขกรับเชิญ
วไปก่อนเลย
ไป
เล่นก่อนหนึ่งสองเอ้ คนสุดท้ายคนสุดท้าย เป็นไงฮะ
ครับ
เออใช่หัวเลี้ยงน่าจะง่ายกว่า โหเทคนิคตอนนี้ผมนะหัวเลี้ยงเท่านั้นนะครับไม่ก็คาบง่ายสุด
หัวเลี้ยง ข้ามไม่ได้เลย
อารมณ์เป่าอารมณ์เป่าหูเออนะ
เออคาบบอลเนอ
เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าจะผ่านพ้นไปได้ยังไงฮะ
ครับผม
เริ่มนะครับมาแล้วครับโอ้เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไปไปไปเออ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 ได้ได้ได้
เฮ้ยได้อยู่ไปกลวยแรกแล้วเอาแล้วเอาแล้วไปกลวยสองแล้วเอาแล้วเอาไอ้โดนกลวยโดนกลวยเอาไปโดนกลวยไปต่อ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 เฮ้ยกูรอบนี่ห้านาทีแล้วโอ้
เออเออ อ้าวอ้าวอ้าว
พี่อุ้มเขาเลี้ยงแป๊บเดียวเอง
โอ
เฮ้ยโอ้โหนี่แต่เขามีทักษะนะดูดูการวางเท้า
้ เออมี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 อ้าวโอ้โห
ดูการวางเท้าของเขานี่ดูการเกี่ยว
นี่มีหลอกหลอกตัวเอง
นี่มีดึงมีดึงมีดึงเอ้ยไปทางไหน
โอ้ โห
นี่มีดึงมีดึงโอ้โห
ลีลา เรียบร้อยเออ
ทำเวลาไปนะครับ สามสิบสี่จุดหกสองวินาที
โอ้ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดา
โอ้ยพี่อุ้มเขาป้องภาคภูมิใจในตัวคุณ
อือหือ
นอกจากจะเล่นเกมเก่งแล้วอ่ะยังเลี้ยงบอลแบบว่ามีอุปสรรคเก่งด้วย
นะ
เอออ่ะเดี๋ยวลองดูฮะคนต่อไปผมแล้วดิ
เออไปดูคุณดีกว่านะอยากรู้เหลือเกิน
ครับ ถ้าผมได้มากกว่าสามสิบสี่ได้น้อยกว่า สามสิบสี่จุดหกสอง
อ่า
คือผมชนะเลยถูกป่ะ
เออยังเหลือผม
ไม่แต่ผมก็ชนะไงผมรอดไง
<laughs>
อ่าเดี๋ยวลองดูมาครับ
อ่า
เทปเทป
การติดว่ายากแล้วเลี้ยงบอลว่ายากแล้วเอาออกแม่งยากกว่าไอ้เหี้ยกูจะขยับตรงไหนวะเนี่ย
ไป นี่โอ้โหไง
เฮ้ยเหี้ย
เอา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  เอาเอามามามาอ้าวอ้าวนู่นกวยนู้นนะ
ให้มาขวาไป
เออลกที่เขาเรียกว่าลน
สามสิบเอ็ดจุดสามสาม
อะไรวะ
คุณดูคุณเตะไปดูนู่น
โอ้โห
ตอนแรกจะซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินตรงนู้นเลยนะ
โอ้โห
คนสุดท้ายผมว่าเอางี้ดีกว่า
เออ อะไรครับ
ถ้าไม่อยากเหนื่อยไม่ต้องแข่งกินเลยได้เลยนะ
เอ้ยให้ผมได้เล่นบ้างเออฮะ
อ่าโอเค นี่ตัวโรงเรียนนะครับ
ใช่เดี๋ยวนี้เป็นตัวอื่นแล้วเป็นตัวโรงแรมแล้ว
ทำไมอ่ะ
ถนัดเลี้ยงเข้าที่นั่น
คือเลี้ยงลูกบอล
เลี้ยงเด็กเข้าที่นั่น
ห้าสี่สาม
เฮ้ย จะออกอยู่แล้วเนี่ยแม่จะมาขัดทำไมเนี่ย
ไป
เฮ้ยโอ้ได้ปะได้เลยตัวเนี้ย เฮ้ยเร็วด้วยคือ
พันห้าหรือสามพันพี่ยาม
เฮ้ยของผมสามพัน
ค้างคืนหรือว่าชั่วคราวพี่
โอ้โหชั่วคราวพอ
ฟิวไหนฟิวไหนฟิวไหน
ฟิลแฟน
ใส่ใส่ยังไง
ใส่ยับ
โอ้โห บทลงโทษวันนี้นะครับผู้แพ้เนี่ยจะได้กินมาม่าเผ็ดที่ต้องบอกว่าไม่ได้เผ็ดธรรมดาหรือว่าเป็นต้มยำรสบ้านเราเผ็ดเผ็ดยังไง
เออ โอ้โหเผ็ด เผ็ดสุดเลยเผ็ดมากผมไปลองแบบแตะลิ้นมาโอ้โห
โอ้โห
burn ไม่ได้อีกสี่วัน
เฮ้ยคือทำไมลิ้นมันมีปัญหา
มันไม่ใช่ใช่มันอ้วนไงมันอ้วนเออมัน
อ๋อ
burn แล้วมันลดยาก
เมื่อกี้ผมสงสัยเอาลิ้นไปแตะมาม่าหรือไปแตะอะไรวะพี่
แตะมา
มาม่าสิ
แตะมาม่าและลิ้นรู้สึกไงตอนนั้น
เออ รู้โอ้โหรู้สึกชารู้สึกแบบเผ็ดร้อนมากต้องหาน้ำมาเลย
มีเค็มไหมมีเค็มไหม
มีบ้างนะ
มีเค็มแสดงไม่อาบน้ำอย่างเงี้ย
มันก็อาจจะล้างไม่เกลี้ยงครับ
พูดถึงมืออ่าพูดถึงมือใช่ครับพูดถึงหูหูหู
แกะแกะก่อนสิแกะก่อน
เฮ้ยเราชนะเราต้องแกะเองดิ มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วนะครับเราจะมา interview กับคุณจันกุรอฟนะฮะแห่งทีมโกอุ้ม
ครับผม อืม
Theerathon บุญมาทัน เอ็ม เอส ซี Theerathon นะครับขอเสียงปรบมือด้วย
อ่า
อ่ะก่อนอื่นผมขอถามก่อนเลยดีกว่าว่า
อืม
จุดเริ่มต้นในการเข้าวงการ e-sport เนี่ยมายังไงฮะ
ก็ ผมเริ่มแข่งมาตั้งแต่ประมาณมหนึ่งตอนนั้นอาจจะยังไม่ได้เรียกว่าเป็นนักกีฬาหรอกแต่ผมก็
ครับ
อืม
แข่งได้เงินอะผม
ทำไมถึงชอบเล่นเกมแนวยิงๆแบบนี้ฮะ
สำหรับผู้ชายอะ
ครับ
ถ้าผมจะไปแข่ง The Sims ก็ไปแต่งงานหน่อยไปแต่งตัวเป็นผู้หญิงอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้
เออ
ผมก็เริ่มตั้งแต่มหนึ่งใช่ไหมครับก็
อืม
ก็เหมือนแบบไปเล่นกับพี่ๆนี่แหละเออผมรู้สึกแบบเออแม่งอยากแข่งว่ะแม่งท้าทายแม่งเป็น challenge ของชีวิตจริงๆอ่ะแบบเราสามารถเรียนไปด้วย
อ่าอ่า
ครับ
อ่า
แล้วก็หาเงินไปได้ด้วยคือแบบ
อ๋อนึกว่าเราเรียนไปด้วยแล้วเราก็ไปรับจ้างยิงคนด้วย
โดยไม่ อ่า
เอ้ยไม่ใช่นั่นมือปืนโอ้คุณนี่
เอ้ย <laughs>
จะอะไรไงต่อฮะ
ก็มานะผมก็สำหรับผมอ่ะ ผมแบ่งเวลาเองได้ไงว่า
ครับ
อืม
เรียนเวลานี้
ครับ
ซ้อมแข่งเวลานี้ก็คือผมไม่กระทบไม่กระทบกับผลการเรียนครับผมก็
อ่า อย่าให้การเรียนมาบดบังการเล่นเกมว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่อย่าให้การเล่นเกมมาบดบังการเรียน
อ๋อ โอเค
เออหูนี่คุณชงก็เสียเลยผมถามนิดนึงเรารู้ตัวเองเมื่อไหร่ว่าเราเฮ้ยเราควรจะเป็นนักกีฬาอีสปอร์ต
ก็ตั้งแต่ตอนมหนึ่งจริงๆผมก็ไม่ได้แบบคือเหมือนไม่ได้ตั้งเป้าหมายหรอกว่าเอออยากเล่น
อืม
ครับ
ก็เล่นเล่นไปแล้วมันเก่งอ่ะก็ต้องแข่งอ่ะ
แล้วทำไปยังไงมายังไงครับถึงมาอยู่ทีมของพี่โกอุ้มธีราทรบุญมาทัน
อืม
ก็ ปีที่แล้ว ก็คือเหมือนแบบทีมพี่อุ้มนั่นแหละโตเกียวไอทีมตอนแรกเลยนะ
อืม
ครับ
อ่าเป็น
มาก่อนที่มาเป็น เอฟ เอส ซี Theerathon ก็อยู่โตเกียวสไตรเกอร์
อ่าโตเกียว
ครับ
ก็
ไซเกอร์
สืบเนื่องมาจากปีที่แล้วเลยครับก็มีเพื่อนผมอยู่อยู่แล้วก็มีทั้ง
อืมอืม
มันโถโร
ครับ
อ่า
สเตทชิปปี้ตอนนั้น
ผมอยากจะรู้ว่าจุดเด่นจริงๆแล้วอ่ะของทีมคุณคืออะไร
ถ้าเป็นของทีมนะครับผมก็
อืม
ความเชื่อใจนะผมความเป็นเพื่อน
อ่า
อ่าความเป็นเพื่อนนะครับผมก็คือเล่นแบบเออช่วยกันว่าเราเริ่มมาจากหนึ่ง
อืม
ครับ
เออเราต้องแบบถึงร้อยค่อยๆไปค่อยๆไป
อืม
มาจากเพื่อนก็ช่วยช่วยกันทำมาเรื่อยๆครับผม
ครับ
ส่วนจุดเด่นของผมใช่ไหมก็ คือเหมือนแบบผมก็พยายามปรับปรับตัวเข้าหากับคนอื่นคือเหมือนว่า เออผมคิดว่าการทำงานเนี้ยคือการทำงานเป็นทีม
อืม
ครับ
ในความสามัคคีผมก็ต้องแบบปรับตัวเข้าหาเพื่อนให้ได้
อ่า
เจอกันตรงกลางคือไม่ว่ากูจะเป็นคนใจร้อนยังไงคือแต่ก่อนอะผมเป็นคนใจร้อนใช่ไหม
อืม
ครับ
อ่า
กูก็ต้องทำตัวให้ใจเย็นให้ได้
อ่า
อ่าประมาณนั้นนะผมก็คือปรับตัวเข้าหาเพื่อน
อ๋อ
กว่าจะมาเป็นเจนกูลอฟเนี่ยมันลำบากมากไหมครับในการฝึกฝนพัฒนาตัวเอง
โอ้สำหรับผมเหนื่อยนะครับกว่าจะมาจุดนี้ได้คือคุณต้องมีวินัย
อืม
ครับ
อืม
คุณต้องมี mindset ที่แบบที่ดีก็คือ คือยอมเขาเรียกว่าอะไรนะรับ รับความรู้ต่างๆจากคนอื่นจากบุคคลตัวอย่างก็คือรับมาแล้วมาปรับใช้
อืม
ครับ
กับตัวเอง
อ๋อ
ไม่ใช่แบบรับมาแล้วแบบปรับจนตัวเองไม่เป็นตัวเอง
อ่า
ก็คือต้องรับมาแล้วปรับให้เป็นตัวเองครับผม
อ๋อ
โอ้โหนี่ก็ถือว่ายากนะใช้
ยากนะ เออ
ใช่ครับผม
เวลาปรับตัวนานไหมครับกี่ปีครับ
สำหรับ พับจี ผม คือเหมือนคือเหมือนผมอ่ะผมความรู้สึกผมตัวของผมเองนะคือผมรู้สึกว่าผมเก่งขึ้นเรื่อย
อืม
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 ๆอันนี้ไม่ได้หยอกตัวเองนะ
อ่
ครับ
ก็คือแบบ
า
ไปแข่งนู้นมาไอ้เหี้ยได้ความรู้จากทีมต่างประเทศมาเออแม่งเล่นแบบนี้เล่นแบบนี้
อ่าอ่า เอาแผนมาแดปใช้
อืม
ไปดูคนที่เก่งกว่าเราแม่งคิดแม่งคิดอย่างนี้คิดอย่างนี้พอเจออย่างนี้ต้องทำอย่างนี้เออแล้วก็ปรับ
อืม อืม
ครับ
มาใช้
และแบ่ง
อืม
ครับผม
อย่างนี้แบ่งเวลาในเรื่องของการเรียนแล้วการเล่นเกมยังไง
คือเวลาซ้อมอ่ะ มันไม่ใช่เวลาที่เราไปเรียนอยู่แล้วอ่ะซ้อมมันก็ซ้อมประมาณสองทุ่มถูกไหม
อ่า
คุณกลับมาเรียนเนี้ยคุณกลับไม่เกินหกโมงหรอกอ่าวันไหนเดือนไหนที่มีกิจกรรมหนักๆหน่อยๆเออเดือนนั้นขอเพื่อน
อืม อืม
ครับ
เออแต่ก็ยังแบบต้องแบบเออมาฝึกซ้อมอยู่นะครับก็ต้องยอมนอนน้อยหน่อยของผมเนี่ยผมเป็นคนที่แบบ
ต้องมาซ้อมนะอะไร อืม
เออคือถ้ามึงเลือกแล้วจะเป็นอ่ะ
อืม
เออมึงก็ต้องยอมสละก็คือสละเวลานอนนิดนึง
อ่าก็ต้องต้องขยันกว่าคนอื่นแหละ
ใช่ต้องขยันกว่าคนอื่นครับผมก็
อืม แล้วอย่างทีมเราเนี่ยซ้อมวันหนึ่งเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมง
อ่า
ตอนณปัจจุบันนะครับผมส่วนตัวผมอะซ้อมอย่างต่ำครับแปดถึงเก้าชั่วโมง
อ่าอย่างต่ำเลย อืม
ครอบครัวเข้าใจไหมอย่างนี้
ครอบครัวเขา
พ่อแม่สนับสนุนไหม
คือ พ่อแม่สนับสนุนตั้งแต่ผมได้แชมป์แรกครับตั้งแต่ตอนมหนึ่ง
อืม คือทำให้เขาเห็นแล้ว
คือ
ใช่ครับผมผมอะ
อ่า
เรียนเรียนกับแข่งไปได้ก็คือผมเกรดไม่ตก
อืม เออ
โอ้ย
อ่าตอนมา
อันนี้ถือถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ตอนมัธยมมัธยมผมเกรดสามจุดห้าขึ้น
อ่า
โอ้โห
เฮ้ย ตอนนี้มีแฟนยัง
ไอ้ยาอันนี้มีแล้วครับผม
เออแฟนเข้าใจไหมในการแบบเฮ้ยนี่คืออาชีพ
เออ
คือเข้าใจครับ
ของเรานะเราคือนักกีฬาอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจครับ
เฮ้ยทำไมพอพูดถึงแฟนแล้วเสียงอ่อยเลยวะ
เข้าเข้าใจพี่เข้าใจ
เฮ้ย
เขาเขา
วันนี้
เข้าใจ
เคารพนะเคารพ
เฮ้ยตอนนี้มีแฟนยังอ๋อมีแล้วครับ
เคารพการ
เข้าใจไหม
อ่าเข้าใจ
ตัดสินใจของแฟนเอ อ
ผมนี่อยู่บ้านนะผมบอกเลยแฟนผมนะ
ทำไมครับ เออ
ไม่ค่อยได้เจอผมเลย
ทำไม
ห้องนอนนี่บอกเลยว่าเข้ามาหาผมไม่เคยเจอ
อ๋
พี่ไปอยู่ห้องครัวแน่นอน
อ
เอออยู่ใต้เตียงสวัสดีครับ
แต่แล้วเป็นคนเคารพ
ไปอยู่ทำไมวะน่ะหาของเหรอ
เออ
ถามพี่ยามดีกว่า
เออ
ครับผม
พี่ยามไม่อยู่ห้องนอนไปอยู่ห้องครัว
ผมไปอยู่ข้างนอกครับผม
หมายถึงข้างนอกที่นอกบ้าน
ใช่ครับเมียไม่ให้เข้าบ้าน
อ่ะสุดท้ายนี้ครับอยากจะฝากอะไรถึงนักกีฬาอีสปอร์ตรุ่นใหม่หรือว่าคนที่กำลังทำทีมอยู่ทำทีมแข่งโปรลีกอยู่ฮะให้ฝากนิดนึงครับ
ก็การเป็นนักกีฬาสปอร์ตต้องจริงจังกับมันนะผมแล้วก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกก็คือต้องฝึกฝึกฝนตัวเองแล้วก็การเรียนอย่าทิ้งครับผม
อืม
เรียนไปเรียนเล่นไปเล่นครับผมถึงเวลาสอบก็ต้องอ่านหนังสืออย่างผมเนี้ย
อืมอืม
พอถึงเวลาสอบปั๊บเออเพื่อนกูมาวันนี้มาไม่ได้นะ
อ๋อ
อย่างก่อนวันสอบเนี้ยผมจะอ่านทั้งวันเลยอ่านหนังสือแบบ
ครับ
อืมอืมอืม
คือถ้ามึงมึงไม่มึงไม่เล่นในห้องหรอกมึงอ่านอะรอบแรกเขาเรียกสแกนรอบที่สองเริ่มถามตัวเองเออว่าไอ้เฮียนี่คืออะไรไอ้เฮียนี่คืออะไรรอบที่
อ่า
อืม
สามต้องเข้าใจละ
อ่า
อืม
ถ้ารอบที่สามไม่เข้าใจก็รอบที่สี่เออถ้าไม่เข้าใจอีกไอ้เฮีย bye bye
ไอ้คุณไม่ไปรอบที่ห้าเหรอยอมยอมแล้วยอมแล้ว
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
อืมครับผม
อ๋อก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับและช่องทางการติดต่อสมมติว่ามีเด็กอยากแบบมีคุณเป็นไอคอนอ่ะอยากเล่นสไตล์คุณอย่างเงี้ยต้องไปติดตามที่ไหนครับ
ก็ผม live stream ทุกวันนะครับผมในช่องแฟนเพจ
อืม
Facebook แจนคูลอฟนะครับผมเจสี่
อ่า
เอ็น เค ยู สอง โอ เอ็ม นะครับผม
อ่า
ครับผมวันนี้ขอบคุณแจนกุลอฟมากๆครับขอบคุณครับอย่าลืมติดตามเราด้วยนะฮะในรายการเกรียนเกมเมอร์นะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปผมเพราะว่าแจนกุลอฟเนี่ย
ขอบคุณครับนะ อืม ครับผม
หนึ่งบทลงโทษผมผมยังจำได้อยู่เดี๋ยวเรากินกันหลังเลิก
อ่า อ่า
อ่าเดี๋ยวเรากินโชว์เลยเดี๋ยวเราเป็นเบื้องหลังจบปิดรายการไปแล้ว
เออ นะ
เรามีของรางวัลมาแจกแล้วฮะ
มีแน่นอนครับผมนะฮะก็จะเป็นอุปกรณ์ gaming gear นะฮะจากแบรนด์
ครับ
Sennheiser นั่นเองไม่ว่าจะเป็นเมาส์หูฟังคีย์บอร์ดแจกกันแบบว่าบึ้มบึ้มนะกติกาของเรา
ครับผม ครับ ยังไงฮะ
นะฮะ like and share แล้วก็แคปข้อความนะฮะ
แคป
capture ข้อความส่งมาที่
ครับ
ไลน์ แอดนะครับเกรียน underscore game นั่นเองแค่นี้เองง่ายๆ
โอ้โหแค่นี้เหรอครับแค่แคปแคปแล้วก็ส่งมาให้เราแจกกันทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็ติดตามรายการเราด้วยนะฮะกับเกรียนเกมเมอร์ฮะทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับตอนนี้ก่อนที่ลาจากไปลากันไปกับบทลงโทษของเราวันนี้เป็นมาม่าเผ็ด
อืม capture มา พูดถึงมาก ครับผม ครับผม เย้
ไอ้ยา
เฮ้ยทำไมมามาซ่อมสองอันอ่ะก็เพื่อชิมเพื่อชิมเอ้ยเพื่อชิม
อ๋อเพื่ออยากชิม
แต่เนี้ยผมบอกเลยคือมาม่าชาโคมันไม่เผ็ดหรอก
เอ้
เออเส้นเส้นช็อกโกแลต
ยเหลือเชื่อ
เออนั่นช็อกโกแลตโอ้โหหวานหวานชิว
ใช่ เออเส้นช็อกโกแลตโอ
ยังไงฮะ เออ
ๆใหญ่พอไหม้พี่
ใหญ่พอ
เออนั่นแหละ
โห
ซูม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 แอด
อืม
โหช็อกโกแลตชิว
เอาเลยฮะ
ช็อกโกแลตชิว
เอาเลยฮะ
ๆอ่าช็อกโกแลต
ๆอืมมับเขาให้มับเขาให้อืม
ผมบอกเลยนะ
ยังไงฮะ
ครับ
ไอ้เหี้ยไปเหี้ย
น้ำน้ำหน่อยครับน้ำ
โอ้โห
ผมบอกเลยนะอันนี้ไม่ได้เฮอนะร้องไห้ไอ้เหี้ยเผ็ดโคตรเผ็ด
เอาอีกไหมหมดหมดไหม
<laughs> ไม่ควร ไม่ควรหมด